สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูยูนะคะ วันนี้คุณครูยูก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมค่ะ แล้วก็วันนี้คุณครูยูก็เตรียมสื่อไว้ให้เด็กๆแล้วนะคะ สื่อนี้เขาเรียกว่าสื่อสร้างสรรค์ไม้ไอติมจับคู่สีนะคะ นี่เลย มันมีสีแดง สีชมพู สีเขียว ก็สีฟ้านะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกัน สื่อนี้มีความหมายว่าเป็นการเรียนรู้ผ่านการเล่นสื่อที่นำมาใช้ การใช้สื่อที่จัดทำขึ้น นั้นถือว่าเป็นองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อให้เด็กสามารถจับคู่สีของไม้ไอติมได้ สอง เพื่อให้เด็กสามารถปฏิบัติกิจกรรมไม้ไอติมจับคู่สีร่วมกับเพื่อนๆได้อย่างปลอดภัยค่ะ สาม เพื่อให้เด็กสามารถปฏิบัติตามกติกาการเล่นเกมไม้ไอติมจับคู่สีได้ค่ะ วิธีการเล่นนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆหยิบไม้ไอติมทีละแท่งนะคะ แล้วจากนั้นไปใส่ในกล่องที่เตรียมไว้นะคะ ที่คุณครูเตรียมไว้นะคะ แล้วก็หยิบสีอะไรก็ได้ให้ไปใส่ในสีนั้นนะคะ จนหมดค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้เด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวเราไปกัน มานี่ค่ะ คุณครูก็ได้เตรียมอุปกรณ์ให้เด็กๆแล้วนะคะ มีสีแดง สีชมพู สีเขียว ก็สีฟ้านะคะ เด็ก เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆช่วยกันตามหาไม้ไอติม แล้วก็หยิบหนึ่งแท่ง แล้วก็ใส่ในกล่องที่คุณครูเตรียมไว้นะคะ ว่ามีสีอะไรบ้าง เด็กๆก็จะหยิบไม้ไอติมหนึ่งแท่งนะคะ ไปใส่ในกล่องที่คุณครูเตรียมไว้นะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างนี่สีฟ้า สีเขียว สีชมพู สีแดง อันนี้สีอะไรคะ อันนี้สีแดงก็ไปใส่ในสีแดงค่ะ อันนี้สีฟ้าก็ไปใส่ในสีฟ้า อันนี้สีฟ้าก็ไปใส่ในสีฟ้า อันนี้สีเขียวก็ไปใส่ในสีเขียว อันนี้สีชมพูก็ไปใส่ในสีชมพูค่ะ ไปใส่จนหมดนะคะ หมดไม้ไอติมนี่เลยค่ะ
I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something. Now I'm stuck here trying to get up out of this hole. I try to be strong.
ค่ะ ซึ่งสื่อชิ้นนี้จะช่วยในเรื่องของเตรียมความพร้อมทางด้านวิชาการ เรื่องจับคู่สีค่ะ อีกท่านเวลาเด็กนะคะ หยิบไม้ไอติมทีละแท่งนะคะ จะช่วยในเรื่องของทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กในการจับหยิบสิ่งของค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
I've been running from it, tired of running from it, scared.